แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลยรถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้เลยเงินเดือนจากลูกเหรอลูกเคยพูดไปแล้ว ให้บ้างไม่ให้บ้างเพราะเขาไม่ให้ไปค่ะคิดถึงหลานก็ไม่ได้ไปค่ะ
แม่เกดเป็นหนี้จริง เป็นมาตลอด เป็นมาทั้งชีวิต แกเป็นหนี้เพราะแกซื้อหวย แล้วก็ล่าสุดอ่ะ ก็ไปยืมหมวกกันน็อกมาประมาณเกือบล้าน หนูกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินของแม่มาตลอดพอเวลาทั้งคู่ต้องทะเลาะกันคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเจนนี่ ยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงิน
เปิดศึกดราม่าเดือดระหว่างแม่ลูกกลางโซเชียลค่ะสำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและแม่เกตุสำรวยชนิดที่เรียกว่าแตกหักเลยก็ว่าได้ค่ะหลังจากที่ทางเจนนี่ได้โพสต์แชทข้อความจากแม่เกตุพร้อมกับบอกว่าล่าสุดมีคู่กรณีเป็นแม่เอาเลยแม่พูดให้หมดเรื่องในบ้านมันจะได้จบแบบจริงๆสักทีเหนื่อยแล้วเหมือนกันอีขานมาปิดบังสร้างภาพอะไรแล้วถ้าแม่ทำแล้วสบายใจแม่ทำเลยก่อนที่ต่อมาค่ะแม่เกตุจะร่ำไห้กลางไลฟ์ตัดพ้อถูกห้ามไม่ให้ไปหาหลานที่บ้านทางที่คิดถึงมากและไม่ได้รับเงินเดือนจากลูกอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่งานนี้ค่ะเจนนี่ก็โพสต์สวนรัวๆก่อนที่จะออกมาเปิดใจกลางไลฟ์อีกรอบกลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดสะเทือนวงการอีกแล้วค่ะเรื่องราวความสัมพันธ์ของเจนนี่รัชนกและแม่เกตุที่แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเดิมๆเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองจนกลายเป็นประเด็นและเป็นข่าวอยู่หลายต่อหลายครั้งและเธอก็ช่วยเหลืออยู่ตลอดมาจนเคสก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวเรื่องราวหนี้สินกับเนเงินซึ่งเจนนี่ก็ช่วยโดยการให้แม่เกตุไลฟ์ขายของเพื่อหาเงินมาใช้หนี้หลังจากจบเคสเนเงินไปค่ะก็มีเจ้าหนี้อีกแล้วรายโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งทางแม่เกตุก็รับปากว่าจะทยอยใช้หนี้จากการขายของนั่นเองค่ะ โดยเรื่องราวของแม่เกตุก็เริ่มจะเงียบหายไปพักใหญ่แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นอีกครั้งซึ่งดูเหมือนว่าก็จะเป็นปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเช่นเดิมขณะที่ทางเจนนี่เองค่ะก็ได้โพสต์แชทของแม่เกตุที่ส่งเข้ามาว่าลูกหลับได้ใช่ไหมที่แม่จะถูกคนอื่นโพสต์ประจานยืนยันว่าจะให้แม่รับกรรมใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแม่จะออกมาพูดความจริงทั้งหมดและสิ่งที่แม่เจอมาทั้งหมดเหมือนกันตอนเช้าแม่จะไลฟ์บอกเรื่องทั้งหมดที่แม่ผิดและสิ่งที่แม่เจอทุกเรื่องตอนนี้ที่ไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้รับเงินเดือนแม่จะขอปกป้องบ้างทางฝั่งของเจนนี่ก็เลยตอบกลับไปค่ะว่าโซเชียลมันแรงยิ่งแม่ทำคนจะด่าแม่มากกว่าเดิมถ้าแม่ทำเพื่อความสบายใจแม่ทำได้เลยแต่ถ้าแม่ทำเพื่อประชดประชันมันไม่ได้ผลโดยเจนนี่เองค่ะก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ด้วยค่ะว่าล่าสุดมีคู่กรณีเป็นแม่เอาเลยแม่พูดให้หมดเรื่องในบ้านมันจะได้จบแบบจริงๆสักทีเหนื่อยแล้วเหมือนกันขี้ค้านมาปิดบังสร้างภาพอะไรแล้วถ้าแม่ทำแล้วสบายใจแม่ทำเลย หนุกกันนี่ไม่ต้องหยุดเอาให้สุด ให้เพื่อนได้พูดทั่วประเทศไปเลย 11 โมงเริ่ม เจ้าหนี้ทั้งหลายไม่ต้องทักมาหาเจนนี่นะคะ ไม่รับเคสแล้วค่ะ ถึงใครที่ให้ยืมก็พิจารณาเอาเองค่ะ ในส่วนของเจนนี่ให้จบวันนี้ หลังจากนี้จะไม่แตะไม่ต้องไม่อะไรกับเรื่องแบบนี้แล้วเคลียร์ให้จบก่อนเด็กๆ2คนโตขึ้นมาถ้าเขารู้เรื่อง จะได้ไม่ต้องมารับรู้อะไรทั้งสิ้นอีก รักแม่นะ รักมาก รักมาตลอดแต่ไม่ไหวละ เฝ้าเลยวันนี้โพสต์ทั้งวัน ดูก่อนว่าพูดอะไรมั่งเอาให้จบไม่ต้องเที่ยวรบกันอยู่ จากนั้นค่ะคุณผู้ชมทางแม่เกดเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดรำไห้เล่าค่ะว่าที่ผ่านมาอดทนมาตลอด 3 ปีที่ถูกด่ายืนยันค่ะว่าไม่เคยเข้าบ่อนที่หลายคนพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อนเนี่ยเอาตรงไหนมาพูด แม่เกดเป็นหนี้เพราะว่าลงทุนเรื่องหวยก็ยอมรับตรงๆ และรถทุกคันลูกก็ไม่เคยซื้อให้ตนซื้อเองทั้งหมดส่วนเรื่องเงินเดือน 3 ปีที่แล้วเนี่ยเคยได้เดือนละแสนจริง แต่ช่วงหลังก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง จนช่วงหลังพอทะเลาะกันก็ไม่ได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว นอกจากนี้ค่ะแม่เกดยังบอกอีกค่ะว่าอยากไปหาหลานที่ถึงหลานแต่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเขาไม่ให้ไป ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะความผิดของตัวเอง
ที่ทุกคนพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อน เอาตรงไหนมาพูดแม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย มีคนมาพูดมาเม้นแม่อดทนมาตั้งแต่ปี66ที่ทุกคนบอกว่าแม่เกดเข้าบ่อนเหรอ แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย เอาตรงไหนมาพูดก่อนว่าเข้าบ่อน แม่เกดผิดพลาดเพราะแม่เกดเป็นหนี้ แล้วแม่เกดไปลงทุน เอาจริงๆเหอะ ลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ 3-4 ปีที่ผ่านมาลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ รถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้เลย เอาความจริงรถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้ ซื้อด้วยตัวเองทุกคันเบนซ์เหรอคะคืนเขาไปแล้วค่ะ คืนไปแล้ว เบนซ์คืนไปแล้วค่ะ และทุกวันนี้แม่เกดขอรถลูกมาใช้อยู่ เงินเดือนจากลูกเหรอ ลูกเคยพูดไปแล้ว ให้บ้างไม่ให้บ้าง เมื่อก่อน3 ปีที่แล้ว ยอมรับแม่เกดได้เดือนละแสนจริงๆได้เดือนละแสนจริงๆค่ะ3 ปีที่แล้ว หลังจากมีเรื่องกันมาไม่เคย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่เลย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่ ทุกวันนี้แม่เกดแทบไม่ได้ไปเลี้ยงหลานไปดูหลานเลย เพราะเขาไม่ให้ไปค่ะ เอาความจริง คิดถึงหลานก็ไม่ได้ไปค่ะเพราะแม่ทำตัวเองไงที่แม่ไปบ้านหลังนั้นไม่ได้เพราะแม่ทำตัวเองได้ไปดูหลานไม่ได้เพราะแม่ทำตัวเอง เพราะแม่ทำตัวเองไงคะ ถ้าแม่เป็นคนดีแล้วทำไมเขาจะไม่ให้ไปล่ะ รู้อยู่ รู้ค่ะ เพราะแม่เกดทำตัวเองค่ะ เพราะแม่เกดทำตัวเองที่แม่เกดไม่ได้ไปดูหลานไม่ได้ไปหาหลาน
ขณะที่ทางด้านของเจนนี่เองค่ะก็โพสต์สวนรัวๆค่ะว่ารถเบนซ์ซื้อให้แรกวันเกิดราคาไม่ถึงล้านมีปัญหาเพราะเป็นรถมือสองคืนบริษัทไปแล้วเจนนี่เลยให้เลือกว่าแม่จะให้เจนนี่ซื้อรถไฟฟ้ามือหนึ่งให้หรือเอามินิคูเปอร์ไปใช้แทนมินิเป็นรถที่แม่กับแฟนคนเก่าแม่ซื้อในนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นและเจนนี่รับภาระผ่อนเองมาตลอดหลังจากแม่เอาไปจำนำ2 ครั้งเจนนี่ไถ่กลับมา2 ครั้งและเห็นว่าครั้งนี้แกไม่มีรถเลยให้กลับไปใช้อีกรอบเพราะอยากให้แม่มีรถขับแต่ที่ไม่โอนเป็นชื่อแม่เพราะกลัวเหตุการณ์เดิมๆจะเกิดขึ้นเธอยังบอกอีกค่ะว่าจำนำครั้งละ2 ล้านปิดบริษัท2 ล้านกว่าผ่อนมาอีก2 ล้านกว่ารวมๆที่เสียไปกับรถคันนี้6 ล้านกว่าเจนนี่ให้แม่มาเจอหลานเฉพาะตอนยิวไม่อยู่ค่ะเพราะไม่อยากให้ทั้งคู่กันส่วนเหตุผลที่ไม่ให้เจอกันทุกคนก็พอจะรู้คนกลางลำบากใจแต่เจนนี่อยากรักษาครอบครัวไว้เจนนี่ค่ะยังได้โพสต์ข้อความที่แม่เกดบอกว่าเงินเดือนแม่ 20,000 ลูกไม่ต้องอดนะแม่จะไม่รับเงินเดือนจากลูกแล้วค่ะขอบคุณทุกอย่างนะโดยเจนนี่ได้บอกว่าเงินเดือนเคยให้เดือนละแสนแม่ขอเบิกล่วงหน้าตลอดให้ทีเป็นล้านหลังๆขอใหม่ลดเหลือ 50,000 ล่าสุดลดเหลือ 20,000 แม่เป็นคนประชดเองว่าไม่เอาแล้วเมื่อเดือนล่าสุดและยังมีการโพสต์อีกค่ะว่าบ้านลิลลี่แม่จำนำเจนนี่ไถ่ให้1 รอบ5 ล้านแต่แม่ไม่ได้เอาเงินไปไถ่จนตอนนี้บ้านหลังนั้นเป็นชื่อคนอื่นส่วนลิลลี่อยู่บ้านใหม่ที่เจนนี่ซื้อให้ที่หาดใหญ่เอาให้จบวันนี้เจ็บกันให้สุดได้ไม่ต้องมีใครมาเจ็บอีกก่อนที่ต่อมาค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเจนนี่เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกมาไลฟ์สดโดยมีบางช่วงบางตอนที่เธอเองก็ถึงกับร่ำไห้เล่าถึงปัญหาที่เจอมาตลอดค่ะถึงขั้นที่เกือบจะเลิกกับยิวฉัตรมงคลมาแล้วโดยทางเจนนี่เองบอกว่าแม่เกดเป็นหนี้จริงเป็นมาตลอดเป็นมาทางชีวิตตั้งแต่ตนเกิดและตนเองก็พยายามทำงานเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นแม่เป็นหนี้เพราะว่าซื้อหวยทางที่ตนรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่รู้ว่าสาเหตุหลักมาจากหวยและแฟนของแกแล้วก็มีหนี้สะสมจากการพนันยืมคนนั้นมาปิดคนนี้ยืมคนนี้มาปิดคนนั้นล่าสุดไปยืมหมวกกันน็อกมาเกือบล้านรอบนี้ไม่ได้ช่วยเพราะเงินไม่ใช่ทางออกทางออกคือแม่ต้องแก้ที่ตัวเองเชื่อว่าวันนี้แม่เปลี่ยนตัวเองทุกคนพร้อมให้อภัยและเข้าใจแม่รู้ว่าวันนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ทุกคนก็เจ็บปวดหมดไม่มีใครอยากให้ใครมาด่าแม่ของตัวเองแต่ที่ทำเพราะมันไม่ไหวแล้วเพราะที่ผ่านมาทะเลาะกับแม่เรื่องเงินตลอดคุยกันดีได้แค่ไม่กี่คำตนกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินมาตลอดยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงินตนเป็นคนกลางรักแม่รักสามีไม่อยากให้ยูจินขาดพ่อก็ต้องอดทนกับเรื่องนี้มาตลอดทุกวันนี้ต้องทำยังไงก็ได้ ไม่ให้แม่เจอยิว ไม่ให้ยิวรับรู้เรื่องแม่ต้องปิดบังไว้ในใจตลอดเพราะไม่อยากให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน เพราะคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตน ทุกครั้งที่แม่ขอเงินลิลลี่ ลิลลี่ร้องไห้ทะเลาะกับแม่ ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน คนที่เจ็บปวดก็คือตน การที่ตนออกมาพูดแบบนี้ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตนเหมือนกัน จนถึงตอนนี้ที่ออกมาพูดเรื่องแม่ก็ยังรักแม่มากที่สุดอยู่ดี
แม่เกดเป็นหนี้จริง เป็นมาตลอด เป็นมาทั้งชีวิต เป็นมาตั้งแต่หนูเกิดจนถึงตอนนี้แม่ก็ยังเป็นหนี้ แล้วหนูอะแบบ พยายามแบบทำงานอะให้ครอบครัวดีขึ้นตลอด แกเป็นหนี้เพราะแกซื้อหวย แกซื้อมาตลอด มีทั้งที่เจนนี่รู้เองบ้างคนอื่นบอกบ้าง หรือทั้งที่เจนนี่ไม่รู้บ้าง คือเจนนี่ก็คือรู้ว่าสาเหตุหลักๆของแม่คือมาจากหวย ทุกวันนี้หนูต้อง balance เวลา หนูต้องทำยังไงก็ได้ให้แม่ ไม่เจอยิว หนูต้องทำยังไงก็ได้ให้ยิวอะไม่ต้องมารับรู้เรื่องแม่ หนูต้องปิดบังไว้ในใจตลอด เพราะหนูไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาทะเลาะกันพอเวลาทั้งคู่ต้องทะเลาะกัน คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเจนนี่ ก็คือหนู ทุกครั้งที่แม่ขอเงินลิลลี่ ทุกครั้งที่ลิลลี่ร้องไห้ทะเลาะกับแม่ คนที่เจ็บปวดก็คือหนู การที่หนูออกมาพูดแบบนี้ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือหนูเหมือนกัน จนถึงตอนนี้หนูมาพูดเรื่องแม่หนูก็ยังบอกว่าหนูรักแม่ที่สุด หลายคนบอกว่าให้หนูตัดแม่ออกจากชีวิต มีคนบอกว่าให้หนูแบบเลิกคุยกับแม่หนูทำไม่เคยได้ สุดท้ายหนูก็แพ้หนูก็ใจอ่อนกับแม่ตลอด เพราะหนูรักแม่ อยากให้แม่ดีขึ้น อยากให้แม่ไปในทางที่ถูกที่ควร ไม่อยากให้แม่หลงผิด ไม่อยากให้แม่ไลฟ์สด ไม่อยากให้แม่โพสต์ ไม่อยากให้แม่ยืมเงินคนนั้น ไม่อยากให้แม่มีแฟน ไม่อยากให้แม่ยุ่งกับคนนี้ หนูเป็นห่วงแม่มาตลอด แต่หนูห้ามแม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อห้ามไม่ได้ หนูก็จะต้องให้เรื่องนี้มันจบ หนูไม่อยากให้ยูจินกับจาย่าต้องเจออะไรเหมือนหนู หนูไม่อยากให้เขาทั้งคู่ต้องมารับผิดชอบอะไรเหมือนที่หนูโตมา หนูเลือกที่จะไม่ตอบแชทแม่ก็ได้ หนูจะบล็อกแม่ก็ได้ หนูจะไม่โอนเงินให้แม่อีกเลยก็ได้ แต่ทำไมหนูถึงยังทำ หนูถึงยังตอบ ทำไมหนูถึงยังต้องเอารถมินิคูเปอร์ไปให้แม่ใช้ทั้งๆที่แม่แบบพูดจาไม่ดีกับหนู เพราะหนูรักแม่ หนูโตกับแม่มาตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงวันนี้หนูรู้ดีว่าแม่เลี้ยงหนูมาคนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่เหนื่อยขนาดไหน หนูรู้ดีหนูสำนึกบุญคุณนั่นดี แต่แม่ต้องไม่ใช่หลงผิดขนาดนี้
นี่เล่าอีกค่ะว่าแม่อยากมีรถเบนซ์ต้องขับรถเบนซ์เท่านั้นก็ซื้อมือสองให้แต่รถมือสองมีปัญหาก็เอาไปคืนบริษัท ก็เลยให้แม่เลือกว่าจะเอารถมินิคูเปอร์หรือเอารถไฟฟ้ามือหนึ่งก็จะซื้อให้จะได้ไม่ต้องซ่อม แต่แม่ก็เลือกมินิคูเปอร์แต่ก็ไม่พอใจก็ยังด่าตนไม่จบไม่สิ้นแม่พูดตลอดว่าไม่มีบ้านไม่มีรถเป็นของตัวเองก็เพราะว่าแม่มีไม่ได้ไง ส่วนกับยิวไม่ต้องพูดถึงไม่เจอกันก็คือดีที่สุดแล้วตอนแรกเจนนี่ทะเลาะกับยิวเกือบเลิกกันทะเลาะกันบ้านแตกก็ยิวไม่ชอบแม่เราไม่เอาแม่เราก็ไม่ต้องคบกับเรา แล้วเด็กสองคนที่เกิดมาล่ะปัญหามันเกิดจากอะไร ปัญหามันเกิดจากเรื่องเงินของแม่ยิวไม่เคยเจออะไรแบบนี้เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เขารับไม่ได้แล้วในเมื่อรับไม่ได้เขาก็บอกว่าก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมาเจอกัน เจนนี่ก็เลยคิดว่าให้แม่มาเจอหลานเฉพาะวันที่อยู่ไม่อยู่เพราะสุดท้ายพอมาเจอกัน มันก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วปัญหามันก็ยังไม่ถูกแก้ เจนนี่เคยถามยิวว่ามีโอกาสไหมที่อยู่กับแม่จะได้นั่งกินข้าวพร้อมกัน กับเจนนี่อีกยิวบอกว่าอาจจะมีแต่อาจจะต้อง 2-3 ปีข้างหน้า หรือไม่แม่ก็ต้องเป็นคนใหม่จริงๆก่อน แล้วจะให้เจนนี่มาเลิกกับยิวเพียงเพราะเรื่องเงินของแม่เจนนี่ก็มองว่ามันไม่ใช่ แล้วยิวกับแม่ก็เคยทะเลาะกันหนักมากด้วย แล้วยิวก็เคยด่าแม่ด้วย หนูพูดตรงนี้เลย หนูก็รู้ว่าสิ่งที่แม่กำลังขู่หนูในแชทวันนี้ที่แม่จะออกมาไลฟ์แม่จะพูดเรื่องยิวเคยด่าแม่ ยิวเขาเคยด่าแม่ตอนที่แม่มาบ้านหนู และแม่มาไลฟ์สดกับร้าน พอยิวด่าเสร็จหนูกับยิวก็ทะเลาะกันบ้านแตกไม่คุยกัน จนหนูต้องปรึกษาผู้ใหญ่หลายคน และเขาก็ให้มานั่งคุยกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เจนนี่ยังบอกอีกค่ะว่าแม่เนี่ยไปยืมเงินคนอื่น แม่ไปบอกเขาว่าลูกไม่ดี ลูกตัดแขนลูกตัดขาลูกไม่ช่วยเหลือทั้งที่ผ่านมาช่วยแม่ไปเท่าไหร่ เมื่อก่อนแม่ขอเงินเดือนละแสนหนูก็ให้หลักแสน พอให้หลักแสนแม่ก็ขอเบิกล่วงหน้า10 เดือน แม่ขอ1 ล้านหนูก็ให้ พอเบิกล่วงหน้าเสร็จไม่มีตังค์จ่ายกลายเป็นว่าเงินเดือนก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ที่50,000หนูก็ให้ทีนี้พอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแม่ก็ขอมาเบิกล่วงหน้าอีก มันก็เหลือเดือนละ20,000หนูก็ให้ ทะเลาะกันกี่ครั้งหนูก็ให้แม่เป็นเงินตลอด
แม่อยากมีรถเบนซ์ เจนนี่ซื้อให้เมื่อวันเกิดเป็นรถมือสองแม่บอกแม่ต้องขี่เบนซ์ยังไงก็ต้องเป็นเบนซ์เจนก็ไปซื้อรถเบนซ์ให้แม่แต่รถมันมีปัญหา เอาไปคืนบริษัทรถเกือบล้านพอรถมันมีปัญหาทุกคนบอกว่าไม่ควรซื้อรถเบนซ์มือสองหนูก็เลยให้แม่เลือกว่าแม่จะเอารถมินิคูเปอร์คันนี้ไปใช้หรือให้หนูซื้อรถไฟฟ้าคันใหม่มือหนึ่งให้แม่จะได้ไม่ต้องซ่อม แม่ก็เลือกที่จะเอามินิคูเปอร์แม่เป็นคนเลือกเอง แต่พอแม่เลือกไปแม่ไม่พอใจทุกวันนี้แม่ยังด่าหนูเรื่องรถไม่จบไม่สิ้น ว่าที่บอกโพสต์บอกชาวบ้านว่าซื้อเป็นของขวัญวันเกิดแล้วไหนอะรถเบนซ์ที่เป็นของขวัญวันเกิดไม่เห็นมีเลย ทั้งที่มินิคูเปอร์มันแพงกว่าเบนซ์อีกมันดีกว่าเบนซ์อีกแม่ไม่ต้องซ่อมด้วยซ้ำแล้วใครกันล่ะที่อยากได้รถมินิคูเปอร์ตั้งแต่แรก หนูก็ทำให้แม่มาตลอด เมื่อวานหนูยังทะเลาะกับแม่เรื่องนี้เชื่อไหม เรื่องรถ แม่ไม่มีรถเป็นของตัวเองแม่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็แม่มีไม่ได้แม่ต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนว่าแม่มีไม่ได้แม่ทำธุรกรรมอะไรไม่ได้แล้วชื่อของแม่ไม่สามารถมีอะไรได้แล้วแม่โดนฟ้องมากี่คดีไหนจะคดีรถตู้ลิลลี่ไหนจะคดีรถเบนซ์ของแม่แม่โดนฟ้องแม่มีอะไรไม่ได้แม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองไม่ได้แม่จะโดนยึดทั้งหมดหรือไม่ก็อีกอันนึงคือต่อให้แม่มีแม่ก็อาจจะเอาไปเข้าอีก แล้วมันไม่ผิดที่ลูกๆจะคิดแบบนี้เพราะว่า มันเคยเกิดขึ้นจริงแม่ก็อยู่อุตส่าห์ไปซื้อบ้านแยกเปิดร้านเสื้อผ้าจนมันเจ๊งจนมันไปต่อไม่ไหว แม่ทำไปทำไมเราห้ามแม่แล้วเราเตือนแม่แล้วสุดท้ายพอมันมีปัญหามันก็พังไปหมด ทำไมทุกอย่างมันไม่เป็นชื่อแม่อะ เพราะมันเป็นไม่ได้ไง เพราะแม่มีปัญหาทางการเงิน เรื่องบ้านลิลลี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้มันลิลลี่ไม่มีบ้านแล้วนะคะบ้านหลังแรกในชีวิตที่ลิลลี่ซื้อด้วยตัวเงินเขาเองอ่ะเขาไม่มีแล้วเพราะว่าแม่เอาไปจำนำและเจนนี่อ่ะก็ไปไถ่เอาเงินให้แกบอกว่าเอาไปไถ่บ้านแต่แกก็ไม่ได้ไถ่5 ล้านจนสุดท้ายบ้านนั้นเป็นชื่อคนอื่นและตอนนี้มันขาดแล้วส่วนกับยิวไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่เจอกันดีที่สุดแล้ว ตอนแรกเจนนี่ทะเลาะกับยิวเกือบเลิกกันทะเลาะกันบ้านแตกทะเลาะกันแบบ ก็ยิวแบบไม่ชอบแม่เราอ่ะยิวไม่เอาแม่เราอ่ะก็ไม่ต้องคบกับเราอ่ะ แล้วเด็กสองคนล่ะที่เกิดมาล่ะ ปัญหามันเกิดจากอะไรปัญหามันเกิดจากเรื่องเงินของแม่ ยิวไม่เคยเจออะไรแบบนี้เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เขารับไม่ได้แล้ว ในเมื่อรับไม่ได้เขาก็บอกว่างั้นก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องเจอกันเจนนี่ก็เลยคิดว่าให้แม่มาเจอหลานเฉพาะวันที่ยิวไม่อยู่เพราะสุดท้ายอ่ะพอมาเจอกันในวันที่เจอหน้ากันมันก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วปัญหามันยังไม่ถูกแก้ เจนนี่เคยถามกับยิวว่าจะมีโอกาสไหมที่ยิวกับแม่จะได้นั่งกินข้าวพร้อมกันกับเจนนี่อีกยิวบอกว่าอาจจะมีแต่ต้อง 2-3 ปีข้างหน้า หรือไม่ก็แม่ต้องเป็นแบบเป็นคนใหม่จริงๆก่อนคนใหม่ในที่นี้ของยิวคือเรื่องเงิน และจะให้เจนนี่มาเลิกกับยิวเพียงเพราะว่าเรื่องเงินของแม่เจนนี่ก็มองว่ามันไม่ใช่ และยิวกับแม่เคยทะเลาะกันหนักมากด้วย และยิวก็เคยด่าแม่ด้วย นี่หนูพูดตรงนี้เลยหนูรู้ว่าสิ่งที่แม่กำลังขู่หนูในแชทวันนี้ที่แม่จะออกมาไลฟ์แม่จะพูดเรื่องที่ยิวเคยด่าแม่ ยิวเขาเคยด่าแม่ตอนที่แม่มาหาหนูที่บ้านแล้วแม่ไลฟ์สดกับหลาน พอยิวด่าเสร็จหนูกับยิวทะเลาะกันบ้านแตกประมาณ1 อาทิตย์ไม่คุยกัน จนหนูต้องปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วเขาให้มานั่งคุยกันว่ามันทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแม่ไปยืมเงินคนอื่นแม่ไปบอกเขาว่าลูกไม่ดีลูกตัดแขนตัดขาลูกไม่ช่วยเหลือทั้งๆที่ผ่านมาหนูช่วยแม่ไปเท่าไหร่เมื่อก่อนแม่ขอเงินเดือนเดือนละเป็นแสนหนูก็ให้หลักแสนพอให้หลักแสนแม่ขอล่วงหน้า10 เดือนแม่ขอล้านหนึ่งหนูก็ให้พอได้ไปพอเบิกล่วงหน้าเสร็จแม่ไม่มีตังค์จ่ายกลายเป็นว่าเงินเดือนต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ที่เดือนละ50,000หนูก็ให้พอ50,000ทีนี้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแม่ขอเบิกล่วงหน้าอีกมาเหลือเดือนละ20,000หนูก็ให้ ทะเลาะกันกี่ครั้งหนูก็ให้แม่เป็นเงินตลอด
ฟากของยิวฉัตรมงคลสามีของเจนนี่ค่ะก็โพสต์กลางโซเชียลค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นหรอครับผมเพิ่งตื่นเมื่อคืนไทยนางเกือบเช้าแล้วก็ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่าอ๋อไม่เห็นมีอะไรน่าตกใจนี่นอนต่อแป๊บนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการแชร์โพสต์ของทางเจนนี่แล้วก็บอกว่าคนคนหนึ่งต้องเจอเรื่องแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่เกิดมาครั้งนี้เจนนี่โคตรมีกรรมสำหรับประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าหลายคนเองเนี่ยก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจทางเจนนี่อย่างล้นหลามค่ะเพื่อให้เธอเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ส่วนหลังจากนี้จะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอีกหรือไม่ก็ต้องรอติดตามไปพร้อมๆกันค่ะแล้วคุณผู้ชมเองมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองแวะมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะและสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ